สี่ราศีหมดเวรหมดกรรมลำบากมานานเรามาฟังคำนายกันได้เลยครับว่าเป็น4ราศีไหนบ้างนะครับต้องบอกเลยครับว่าทั้ง4ราศีที่ผมจะกล่าวนะครับบอกเลยว่าตัวคุณเองนะครับกำลังจะมีข่าวดีเข้ามาอะไรที่เคยทุกข์ทนนะครับอะไรที่เคยหนักใจนะครับอะไรที่เคยทรมานใจบัดนี้ไปนะครับผมบอกเลยว่าสิ่งที่เคยเป็นวิบากกรรมสำหรับคุณได้หลุดพ้นออกมาแล้วนะครับโดยเฉพาะความจนนะครับได้หลีกหนีและไปจากคุณอย่างหมดสิ้นนะครับผมบอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับทั้ง4ราศีนี้มากๆครับความลำบากนะครับไม่เข้ามาย่างกรายสำหรับคุณอีกแล้วครับหนึ่งเลยครับตัดเวรตัดกรรมกับคนชั่วนะครับและคนไม่ดีสองเลยคือเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับอย่างสบายใจนะครับสามนะครับมีโชคใหญ่หล่นทับนะครับสี่นะครับบอกลาความจนตลอดชีวิตนะครับห้านะครับชีวิตเกิดความมั่งคั่งครั้งใหญ่นะครับบอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณทั้ง4ราศีนี้มากๆเลยครับเพราะว่าชีวิตกำลังจะเริ่มดีขึ้นกำลังจะมีสิ่งดีขึ้นและชีวิตเป็นช่วงขาขึ้นนะครับหกนะครับสมบูรณ์พูนสุขนะครับชีวิตขาขึ้นหมดเวรหมดกรรมตลอดชีวิตนะครับเป็นข่าวดีของทั้ง4ราศีนี้ครับหนึ่งเลยครับราศีเมถุนครับสองนะครับราศีมีนครับสามนะครับราศีเมษครับและสี่นะครับราศีมังกรครับผมบอกเลยว่าทั้ง4ราศีนี้เตรียมตัวรับข่าวดีครับจะมีแต่สิ่งดีวิ่งเข้ามาหาคุณตลอดทั้งปีนี้นะครับรวมถึงสิ่งที่เคยเป็นวิบากกรรมสำหรับคุณได้หลุดพ้นและตัดจบแล้วครับผม